คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบรรดาสินค้าบริการต่างๆนะคะมักจะนิยมใช้รุ่นพิเศษนะคะที่ผลิตออกมาเอาใจลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็น Exclusive หรือไม่ก็เป็น Limited Edition ค่ะสินค้าที่จำกัดเหล่านี้นะคะก็มักจะได้รับความนิยมตามคาดหมายหรือบางสินค้าเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดการไปด้วยเพราะว่าจำนวนที่จำกัดหรือว่าจำนวนที่น้อยนะคะก็เร่งทำให้คนนั้นรู้สึกอยากได้มาเป็นเจ้าของมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราจะมาดูกันว่าแบรนด์ได้ประโยชน์อะไรจากการทำสินค้ารุ่นพิเศษเหล่านั้นบ้างค่ะ
We reimagined the very
โรนนี่ ไซแดนนะคะซึ่งเป็นประธานและผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ อาร์ โอ นิวยอร์กระบุว่าสินค้ารุ่นพิเศษเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเสน่ห์ให้กับแบรนด์นะคะขณะที่แบรนด์ทั่วไปอาจจะเน้นคอลเลกชันใหม่มาวางบนชั้นจำหน่ายบ่อยๆแต่ว่าแบรนด์หรูค่ะจะใช้วิธีออกแบบและกระจายสินค้าแบบพิเศษแทนซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการกระตุ้นความต้องการของตลาดแม้ในยามที่อาจจะไม่ได้วางขายสินค้ารุ่นนั้นๆแล้วหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจของกลยุทธ์นี้ก็คือสินค้าประเภทนาฬิกาหรูค่ะที่ความพิเศษอยู่ตรงการผลิตด้วยมือทำให้มีจำนวนที่จำกัดหรือร้านในแต่ละทำเลก็จำหน่ายนาฬิกาที่มีสไตล์โดดเด่นแตกต่างกันออกไปจึงกลายเป็นเสน่ห์และคุณค่าเฉพาะของแบรนด์นั้นๆที่ดึงดูดใจลูกค้าจำนวนไม่น้อยขณะเดียวกันการผลิตสินค้ารุ่นเฉพาะก็ยังเป็นการยกระดับเรื่องราวของแบรนด์ผ่านการทุ่มเทความเชี่ยวชาญในการออกแบบไปจนถึงการผลิตและเตะตาลูกค้าที่ต้องการซื้อสินค้าที่สะท้อนถึงประวัติของแบรนด์นั้นๆนอกเหนือจากแค่ตัวสินค้าเพียงอย่างเดียวนะคะส่วนแบรนด์ Vacheron Constantin นะคะก็ผลิตนาฬิกาคอลเลกชันพิเศษในซีรีส์ Collection Excellence Platine ปีละ ห้าสิบ เรือน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมา สนนราคานะคะก็ตกเรือนละ สามแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เกือบเกือบ สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทเลยนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกระเป๋าหรูรุ่น Birkin นะคะของแบรนด์ Hermes ที่ยังคงรักษาสถานะกระเป๋ารุ่นพิเศษสุดๆมาได้ตลอดหลายสิบปีและเป็นกระเป๋ารุ่นที่ต้องสั่งจองไม่สามารถซื้อได้ในทันทีทันใดจากร้านเหมือนกับที่เขาบอกไว้นะคะว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะปัจจัยที่ทำให้ Birkin ได้กลายเป็นกระเป๋าในบัญชีที่ต้องรอนานนะคะประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีก็เพราะว่าคุณภาพฝีมือที่ประณีตสไตล์ที่ดูดีเหนือกาลเวลารวมไปถึงจำนวนที่มีจำกัดและการที่บริษัทใช้กลยุทธ์ความพิเศษมาโดยตลอดก็เลยทำให้กระเป๋ารุ่นนี้กลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อการลงทุนที่ได้รับความนิยมอีกด้วย โดยรายงานผลประกอบการของ Hermes ในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะพบว่ายอดขายสินค้าหนังอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่เป็นช่วงที่แบรนด์หรูอื่นๆนั้นเผชิญกับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลก Hermes เองไม่ได้รายงานตัวเลขยอดขายกระเป๋าของรุ่นเบอร์กินโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำการตลาดผ่านสื่อทั่วไปทั้งสิ่งพิมพ์ออนไลน์หรือว่าโทรทัศน์ด้วย แต่ใช้การสร้างการรับรู้ของผู้บริโภคเกี่ยวกับความพิเศษและชื่อเสียงที่โดดเด่นค่ะ มาริโอ ออเตลี่นะคะนักวิเคราะห์จากแซนฟอร์ดซีเบิร์นสไตน์บอกว่า Hermes ฉลาดมากที่ไม่วางขายกระเป๋ารุ่นเบอร์กินจนเต็มท้องตลาดนะคะและกระแสปากต่อปากก็มีส่วนช่วยดันยอดขายได้มากทีเดียว รวมถึงการที่เหล่าคนดังใช้สินค้าที่มีจำนวนจำกัดเหล่านี้ แต่บริษัทเองก็ต้องตระหนักว่าสินค้ารุ่นพิเศษที่มีจำนวนจำกัดก็ต้องจำกัดจำนวนจริงๆ ไม่ใช่ไปหาซื้อได้สะดวกเหมือนกับสินค้าทั่วไปค่ะ วันนี้เราก็เลยประมวลมาฝากกันนะคะว่า ห้า สินค้าที่เป็นรุ่นพิเศษเป็น Limited Edition ที่ถือว่ามีราคาแพงแสนแพงนั้นมีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ สินค้า Limited Edition ที่มีราคามากที่สุดในโลกต้องยกให้กับนาฬิกา Patek Philippe Super Complication เป็นนาฬิกาที่ซับซ้อนที่สุดในโลก สร้างขึ้นจากทอง สิบแปด กะรัต ใช้เวลา ห้า ปีสำหรับการออกแบบและการผลิต ก่อนจะเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จากราคาตั้งต้น สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่ถูกประมูลได้ด้วยราคาถึง ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับ สอง เป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Limited Edition ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก iPhone สี่ Diamond Rose ที่ด้านข้างของตัวเครื่องถูกประดับตกแต่งด้วยเพชรไร้ตำหนิ ห้าร้อย เม็ด มีน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งร้อย กะรัต บนตัวเครื่องสีทองชมพู และประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์รูป Apple บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องด้วยเพชรอีก ห้าสิบสาม เม็ด สำหรับปุ่มโฮมที่ด้านหน้าทำมาจากทองคำขาว และเพชรสีชมพูขนาด เจ็ดจุดสี่ กะรัต พร้อมล้อมรอบด้วยเพชรสีขาวอีกประมาณ แปด กะรัต ซึ่งสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท อันดับ สาม เป็นของ Maybach Exelero สุดยอดรถหรูจากเยอรมนีราคา แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ความพิเศษอยู่ที่เป็นรถยนต์ที่ถูกผลิตเพียงคันเดียวในโลกเท่านั้น สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักรถถึง สองพันหกร้อย กิโลกรัมก็ตาม ถือเป็นรถยนต์ที่ซื้อขายโดยไม่ผ่านการประมูลที่มีราคาสูงที่สุดในขณะนี้ อันดับ สี่ ยกให้กับรองเท้า Harry Winston Ruby Slipper ที่มีราคาสูงถึง สามล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท จากการสร้างสรรค์ของโรนัลด์วินสตันเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของภาพยนตร์เรื่อง The Wizard of Oz ที่มีตัวเอกคือโดโรธี ผู้มีรองเท้าวิเศษสีทับทิมสู่ของจริง โดยการประดับเพชรกว่า ห้าสิบ กะรัตและทับทิมที่ประดับรอบรองเท้าอีกกว่า สี่พันหกร้อย เมตร สุดท้ายคือ Hermes Birkin Shutter กระเป๋าสีแดงแรงฤทธิ์แบรนด์เครื่องหนังชั้นสูงของประเทศฝรั่งเศส ที่ตั้งราคาขายสูงถึง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบล้านสี่แสนสามหมื่น บาท กระเป๋าใบนี้ผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากหนังจระเข้น้ำเค็ม ปุ่มล็อกเปิดปิดประดับด้วยเพชรและทองคำแวววาวระยิบระยับกว่า สิบ กะรัต ตัวกระเป๋าเย็บด้วยมือด้วยความเนี๊ยบขั้นสูงสุด นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของสินค้าที่เป็น Limited Edition เมื่อมีความพิเศษนะคะก็แน่นอนว่าย่อมมีการจำกัดจำนวนและราคาก็เพิ่มสูงขึ้น แต่ไม่ใช่เพียงแค่สินค้าเหล่านั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรานะคะคนเราทุกคนสามารถทำตัวเองให้เป็นคนพิเศษได้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง หรือแม้แต่การพัฒนาจนสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเราได้เรียกง่ายๆก็คือการแปลงหลักการทำสินค้ารุ่น Limited Edition มาเป็นการทำให้คนเป็น Limited Edition นั่นเองนะคะสิ่งสำคัญก็คือการสร้างภาพจำดังนั้นวันนี้เราจะมาฟังกันนะคะว่าจะทำได้อย่างไรจากมุมมองของดรประนมถาวรเวชค่ะเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ค่ะ
ตัวเจ้าของเอง หรือตัวคนที่เป็น ซี อี โอ ที่เป็น leader มีความโดดเด่นขึ้นมาที่ไม่เหมือนใคร มันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ด้วยความโดดเด่นที่เขาไม่เหมือนใครเนี่ย ก็จะทำให้คนเนี่ยจำเราได้จำองค์กรได้ใช่ไหมความน่าสนใจมันก็จะมีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่จะดึงเข้ามาที่จะทำให้ องค์กรโดดเด่น ซึ่งทำโดย ซี อี โอ เป็นคนทำก็ทำก็เป็นเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราเป็นแค่ เราจะ เราไม่อยากทำงานให้ใคร เราอยากจะมีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งสมัยนี้หลายคนก็มักจะหันไปหาเส้นทางนั้นละ ไม่อยากเป็นลูกลูกจ้างใคร อยากมีเวลาเป็นของตัวเองอะไรต่างๆนานา ก็ต้องทำตัวนี้ ให้เกิดความโดดเด่นขึ้นมา ก็คือต้องสร้างบุคลิกของตัวให้เป็น Limited Edition คือไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะ แล้วตรงนี้มันก็จะไปผูกไปผูกกับสินค้าที่คุณทำอยู่ ไปผูกกับงานที่คุณทำอยู่ คนก็กลับเข้ามาสนใจ การสร้างบุคลิกของเราให้เป็น Limited Edition เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคุณคุณจะคิดว่าเอ้ยถ้าเราแต่งตัวแปลกๆก็จะเอาเอาถ้าง่ายที่สุดก็คือแต่งตัวแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็ อาจจะมีสีผมอาจจะมีทรงผมอาจจะมี character อะไรบางอย่างซึ่งซึ่ง มันสามารถที่จะมันจะมาปรับได้ก็คือพูดง่ายๆอ่ะสร้างจากภาพลักษณ์ภายนอกก่อนได้เลย คือถ้าอยากจะสร้างนะคะเพราะภาพลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่คนสัมผัสได้เร็วพอสัมผัสได้ปั๊บก็รับปั๊บเสพได้ทันทีเลยนั่นคือทำจากภาพภายนอกแต่ทีนี้พอพอเราทำจากภาพภายนอกแล้วไอ้ตัว Limited Edition เนี่ยในในบุคลิกภาพแล้วมันต้องเข้าไปถึงข้างในด้วย คือในในมุมมองในมุมมองส่วนตัวก็คือว่าภาพภายนอกมันทำง่าย แต่แต่ภาพที่อยู่ข้างในในในตัวจิตใจของคุณเนี่ย มันมันจะต้องอีกเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่จะต้องมีความ รู้สึกว่าเราเป็น ไม่ได้เป็นความโดดเด่นแล้วหลงตัวเองอ่ะคุณเข้าใจไหมในบางความบางครั้งเนี่ยเวลาที่คนเราเนี่ยพอมีความโดดเด่นแล้วตัวตัวมันจะโตมันจะพองใช่ไม่เหมือนคนอื่นคุณก็ต้องมีมีตัวเนี้ยที่มันจะต้องมามาอยู่ในใจของเราว่าเราจะต้องคงยังต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะช่วยเหลือสังคมนะคะส่วนสิ่งเหล่านี้ความนุ่มที่อยู่ในใจที่ฉันจะใช้คำว่า มีจิตใจที่ละเอียดอ่อนเนี่ยที่มันจะช่วยทำให้ตัว Limited Edition ของคุณซึ่งอยู่เป็นภาพลักษณ์ภายนอกที่มันมีความโดดเด่นเนี่ยมันจะสมบูรณ์ได้ว่าจากภาพลักษณ์ภายนอกได้โดดเด่นแล้วพอมาสัมผัสแล้วเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนอ่อนโยนเขาเป็นคนที่แบบช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรต่างๆเหล่านี้นี่แหละมันถึงจะสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือว่าเวลาที่เป็น Limited Edition เนี่ยนะสมมุติเราทำบุคลิกเป็น Limited Edition เนี่ยนะ คุณต้องรู้เลยนะว่า ภาพคุณต้องเป็นภาพนั้นตลอดเลยนะไม่ฉะนั้นมันก็จะแบบวันนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้วันนี้เป็นอย่างนี้คนก็เกิดความสับสนคุณต้องไม่เบื่อคุณต้องรับได้นะว่าคุณจะมีภาพนี้ตลอดไปเลยนะ เพราะว่าคนมันคนจำได้แล้วคนจำได้แล้วเมื่อคนจำได้แล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนั้นมันต้องมันต้องแบบ ต้องใช้เวลาถ้าพูดจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาจะทำ Limited Edition พวกนี้กับตัวเราเนี่ยนะคะต้องใช้เวลาค่อยๆค่อยๆปรับไปทีละน้อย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 จนกระทั่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราและเป็นความเคยชินเราแล้วเราก็รับภาพนั้นได้แล้วเราก็คิดว่าภาพนั้นนั่นน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คือถ้าในหลักของบุคลิกภาพแล้วการสร้างตัวเองให้เป็นที่จดจำโดดเด่นเนี่ยนะคะ สำหรับพูดมาตลอดเวลาสามสิบกว่าปีที่เปิดจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์เนี่ย บอกว่าเป็นเรื่องจำเป็น แต่ไม่ถึงขนาดที่แบบ คือคือเวลาที่มันจำได้มันลิงก์ไปสู่อะไรมันต้องถามคำถามตรงนี้ก่อนว่าถ้าจำคุณได้ใช่ไหมอ้าวจำจำคนชื่อนี้เสร็จแล้วเรานึกภาพเขาออกพอนึกภาพเขาออกถ้าเขาทำงานให้ใครผลมันก็ตามมาเขาก็ดึงองค์กรเข้ามาด้วย คือเขาทำงานให้ใครองค์กรนั้นก็ตามตามมาด้วยคือคนนึกถึงหน้านึกถึงชื่อและนึกถึงชื่อบริษัทเพราะฉะนั้นนี่คือการทำให้องค์กร เหล่านั้นที่เขาทำงานให้เนี่ยไปยืนอยู่แถวหน้าได้ง่ายค่ะถึงได้พูดประโยคนี้มานานแล้วเรื่องของการจดจำความโดดเด่นและความน่าสนใจซึ่งทุกคนเนี่ยควรจะสร้างให้กับตัวเอง
เพราะสุดท้ายแล้วการทำตัวเองให้เป็น Limited Edition ไม่ใช่การทำแค่บุคลิกภาพหรือแค่เปลือกนอกเท่านั้นนะคะ แต่ต้องมาจากข้างในหรือว่ามาจากแก่นแท้ของตัวเราเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ดรประนมถาวรเวชบอกกับเราไว้นะคะว่าการสร้าง personal brand หรือว่าทำให้ตัวเองเป็น Limited Edition ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าได้แล้วก็ถือว่ามีคุณค่าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองได้มหาศาลทีเดียวค่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในรายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ